มาชมสวนกระเจี๊ยบจ้ะเพื่อนๆนี่ หน่วยนี่ต้องเก็บได้แล้วฟักนี่ต้องเก็บได้แล้วจ้ะเพื่อนๆ ดอกกระเจี๊ยบนี่ถ้าเฮาบ่เก็บมือส้นมือนี่บ่ได้เด้เพื่อนๆเว้นก็บ่ได้ อันนี้เป็นอันเหลืองๆเป็นไวรัสจ้ะ ไวรัสลงเพิ่น แต่ว่าที่บ่ที่บ่ไปถอนทิ่มนี่ ก็เพิ่นก็มีฝักให้อยู่จ้ะนี่ มีหมากให้อยู่ เก็บ มื้อละเล็กละน้อย พอได้กินอยู่จ้ะพอได้กินอยู่ ก็เป็นหมากให้อยู่ก็เลยบ่ ก็เลยบ่ตัดเพิ่นทิ่มนะจ้ะ ต้องเก็บอันนี้ เก็บ วันละเล็กวันละหน่อยห้าบาทสิบบาทจ้ะเพื่อนๆ ก็ปลูกกระเจี๊ยบไปนำปลูกแตงเดี๋ยวนี้พ่อใหญ่กำลัง เฮ็ดข้างแตง แตงไทยแตงล้านเนี่ย แตงล้าน เพิ่นเท้ามือแล้วนี่ เอิ้นว่าเท้ามือแล้วนี่มือเพิ่น เอาขึ้นข้างเกาะบัดนี้ ฝังเสา โอ้ย ปลูกไว้สี่ข้องเพื่อนๆ ผสมประสานกันไปพริกแหน่แตงแหน่หมักหุ่งแหน่กระเจี๊ยบแหน่ อย่างละเล็กละน้อยมะเขือแหน่ เติมกันไปจ้ะ อย่างละเล็กละน้อยพ่อใหญ่เราดู โอ้ย ดูแล้วแถมเป็นคนละเอียดละออพร้อมเด้พ่อใหญ่นี่ บ่คือพ่อใหญ่ของพ่อใหญ่น้อยเด้ เสียหญ้าเตียน พามาเบิ่งหมกฮุ่งเพื่อนๆเบิ่ง อันนี้เป็นแหนงเพิ่นขึ้นมาเด้นี่ นี่ แหนงจากต้นใหญ่ แหนงจากต้นใหญ่ขึ้นสูงแล้วเพื่อนๆ เพิ่นก็มีกิ่งหนึ่งก็จงไว้ก็เกิดนี่อีกต้นหนึ่งนี่เห็นบ่นี่
บวกขายยอดจังซี่ อันนี้ก็เป็น
โหระพาก็งาม เมียว แมว น้องแมว
ขายยอด
ฮะ
บวกขายยอดทั้งคุณภาพพี่น้องมันไปเบิ่งแหน่
ใส่ละนั่นบ่ต้นบวบขายยอด
ยอดขายพี่น้อง
เลาะชมสวนจ้ะเพื่อน นี่ นี่บ่ อยู่เพื่อนนี่
แม่นเบิดนั่นล่ะ เอาไว้สำหรับตัดยอดขาย
ตัดยอดขายเพื่อนๆ เพิ่นก็ไปลวก ถั่วแปลงหนึ่ง ถั่วข้องหนึ่ง เติมกันอย่างละเล็กละน้อย เพิ่นก็เฮ็ดข้างให้อยู่จ้ะ ปลูกอย่างละเล็กละน้อย แต่ว่าดินนี่ถ้าเราปลูกซ้ำๆกันหลายๆเทื่อเนี่ยจ้ะเพื่อนๆ ถ้าปลูกซ้ำหลายๆกันมันก็จะเกิดเชื้อราข้างล่าง บางครั้งก็โรยอัน โรยหยังก็เพิ่นเอิ้น ปูนขาว อืม โรยปูนขาวบ้างบ่โรยบ้าง ใบบ่กอเห็นว่าจ้ะเพื่อนๆมื้อนี้ยายน้อยก็ฝากคลิปไว้หม้องนี้เด้อจ้ะเด้อหม้องบักหุ่งสวยๆนี่ล่ะจ้ะนี่ หน่วยกำลังตำเป็นตาแซ่บเด้เพื่อนๆนี่ ฝากคลิปไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะบ๊ายบาย